สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันหลุดเมื่อกี้บ่ขึ้นไลฟ์แล้วพี่น้อง อันจบแล้วจบไลฟ์แล้ว มาเฮ็ดคลิปดีกว่าเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกท่านมื้อนี้เด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งอีพีระดาชาแนลเด้อจ้าเด้อมื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อจ้ามันสิเบิดเวลาแล้วนะก็เลยแบบ คนเบิ่งมื้อนี้ก็คือสิยากกันนะความหมาย ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าที่อุตส่าห์แวะเวียนมาหาอีพีระดาชาแนลมาเบิ่งสตรีมมาเบิ่งไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณเด้อมาเฮ็ดไลฟ์มาเฮ็ดคลิปมาเฮ็ดคลิปบอกลาเด้อพี่น้องเด้อบอกลาว่าจบไลฟ์แล้วเด้อจบไลฟ์แล้วจบไลฟ์แล้วจบไลฟ์ของมื้อนี้แล้วบ่แม่นทุกมื้อเด้อจบไลฟ์ของมื้อนี้แล้วลงแล้วเด้อค่ะขอบคุณป้าเดือนเด้อค่ะขอบคุณป้าเดือนขอบคุณนะน้องทิพย์ที่มาคนแรกเด้อค่ะน้องทิพย์น้องทิพย์พี่นั่นติงพี่นั่นติงน้องฟ้าใสน้องฟ้าใสเด้อค่ะเด้ออันบ่าวลาวเด้อค่ะบ่าวลาวบ่าวลาวบ่าวลาวเด้อค่ะเด้อบ่าวลาวฟังอุดรเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้าบ่าวอุดรบ่าวอุดรฟังลาวอหย่างซี้เด้อข่อยเว้าผิดเว้าผิดเว้าผิดเว้าถูกก็ขอประทานโทษเด้อพี่น้องเด้อขอประทานโทษหลายๆขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยพี่น้องจ้าที่อุตส่าห์มาเบิ่งไลฟ์อีฟมื้อนี้เด้อพี่น้องที่มาเบิ่งไลฟ์สดอีฟพีระดามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ Thank you for watching channel. Thank you my room. Thank you ทุกท่านเด้อ Thank you my friend ทักทายทักทายทุกคนเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งไลฟ์ของอีฟมื้อนี้มื้อนี้วันพุธที่13พฤศเอ้ย13 13เดือนอะไรเนี่ยนั่นแหละวันพุธที่13เด้อพี่น้องเด้อเดือนนี้เดือนอะไรพี่น้อง <laughs> ลืมไหมอุ้ยข่อยลืม <laughs> ขอบคุณเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้วันพุธวันพุธวันพุธอันนั้นคือสิยากกันเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมาหาอีพีชาแนลทุกมื้อเลยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดคลิปดีกว่าเฮ็ดคลิปดีกว่าเฮาสิร้องเพลงหยังลำล่าขอบคุณที่ค้ำจุน ขอบคุณที่ค้ำใจ ให้ฉันมีวันที่สวยงาม ขอบคุณจริงๆที่รักกัน ขอบคุณที่เธอไม่มองข้าม และย้ำความรู้สึกจากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ ขอบคุณครับลำลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อลงไหลแล้วเด้อพี่น้องอันป้าเดือนเด้อจ้าเด้อป้าเดือนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่นัทติงมาสองช่องเลยเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับไลฟ์สดมื้อนี้เด้อจ้าไลฟ์สดมื้อนี้วันพุธที่13 64เด้อพี่น้องเดือนอีหยังเนาะเดือนอีหยังเดือนนี้ เดือนยังไงพี่น้องอีพีระดาคือลืมเดือน ลืมเดือน ว่ามันเดือนตุลา เดือนตุลาตุลาตุลาพฤศจิ เออเนาะใช่ตุลาใช่ไหม เพราะว่าคอยอันนั้นพฤศจิว่าท่านนี่ฮอดพฤศจิกายนเนี่ยวันที่20 20ตุลา20ตุลาอันอีพีระดาชาแนลอัน Y8 พี่น้องจ๋า Y8 เด้ออีพีระดาชาแนล Y8 หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้อีพีระดาชาแนล Y8 หยุดไว้20พฤศจิกายนนี้ประกวดหยุดไว้ บ้านตั้งเวลา 18 นาฬิกาตรง เริ่มประกวด 19 นาฬิกาอีพีระดา Y8 ก็ขึ้นประมาณ 2 3 ทุ่ม 3 4 ทุ่มประมาณนั้นพี่น้อง 3 4 ทุ่มขอบคุณไลฟ์สดมื้อนี้เด้อจ้าเด้อที่มาสนับสนุนไลฟ์กันขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าขอบคุณป้าเดือนเด้อทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อรอบนอกรอบในทามีมื้อนี้เด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณครับ ปูดูดูดูอันนี้ ขนาดสิร้องอีหยังได้บ่นำ อันน่ะอันนี้นะ ห้าคอยเดิน เฮ็ด cover ลงเลยถ้าร้องเพลงก็สิใส่ cover เลยก็สิใส่อันนี้เลย เงือกทองเงือกทองเงือกทองต้องใส่เพลงเงือกทองกับ ขอเป็นคนของเธอโบทิตาก็จะเป็นคนของเธอบวกเงือกทองโอเคที่เป็นคลิปเงือกทอง เป็นคลิปอันน่ะ cover เงือกทองกับคนของเธอของโบทิตาสองเพลงสองเพลงเลยโอเค เป็นคลิปอันจบไลฟ์สดจบไลฟ์สดของมื้อนี้ของวันที่10 13วันพุธที่13 64พุธที่13ตุลา64โอเคตุลา64พี่น้องมาฟังเพลง เงือกทอง 1,000 กิโลจากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมั่นคง ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางๆ ที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนูเกาะแมว พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา จะอยู่ตรงนี้ เป็นตำนาน อยู่นั้นตำนาน โอเค <laughs> เฮาสิอัดใหม่ดีกว่าพี่น้อง นั่งรอเธอที่สมิลา อัดไม่ดีบ่ อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางๆ ที่อยู่ท่ามกลางก่อนหนูก่อแมว พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว้าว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 ฉันนั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นานแสนนาน ขอบคุณครับ จบไลฟ์สตรีมมื้อนี้ครับผมมาเฮ็ดไลฟ์สด มาเฮ็ดคลิปขอบคุณไลฟ์สดมื้อนี้นะจ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าร้องเพลง cover อะ พอสำนันละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจังรอลงใหม่ขอบคุณหลายๆครับ จะเป็นการ จบไลฟ์จมไปลองไปของอีพีระดาชาแนลก็แล้วกันนะพี่น้องเนอะ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม